และวันนี้อยู่ในรายการคิมเกมอีกแล้วนะครับคิมทีวีเลยเรียกง่ายๆครับ ก็มาเล่นกันในเกมนี้อีกแล้วนะครับซึ่งเป็น part แรกครับไม่ได้เป็นพูดว่าคลิปนี้ ก็ผมได้ตัวละครมา3ตัวครับ เดะๆเลย3ตัวเดะๆก็คุณผู้ชมไม่ต้องตกใจนะครับ เสียงสึกสักสึกสักอะไรสักอย่างอ่ะเป็นเสียงของ เพื่อนผมเองครับ ที่คุยกับผมอยู่ในตอนนี้ ใช้กาเรนและไฮซี่ครับไฮซี่เป็นตัวธนูกาเรนเป็นตัวใช้ดาบเริ่มแล้วครับ
คุณครับ
ครับ
คุณอัดเรียงครับ
อัดอยู่ครับได้39วิครับ
ครับเดี๋ยวผมเล่นเกมมันครับเดี๋ยวผมไปฟังนะ
เล่น
เดี๋ยว
ไม่ต้องพูดกับผมก็ได้ครับจริงจริง
ครับผมเล่นแป๊บ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ฟัน
เอาผมบีเกมเมอร์ทีวีนะ คิม
เออ
คุณคิมครับ
ครับ
เออ
เออ
คุณคิมครับ
ครับ
คุณแนะนำผมด้วยครับ
คนนี้ก็ชื่อว่า B B B อะไรนะครับ
บีเกมเมอร์ทีวีครับ
ผมไม่ต้องแนะนำเยอะเกินไปครับ และอย่าลืมกด subscribe รายการของผมและของเขาด้วยนะครับแต่ว่าคนไหนพิมพ์เป็นนะครับ B Gaming TV ครับ
บีเกมเมอร์ทีวีเยอะเยอะเยอะ คิม
อย่าลืมติดตาม Facebook กับผมด้วยนะครับ น้องคิมโอแทรฟฟอร์ดครับ เปิดเผยตัวตน
โกหกหรือเปล่า
พูดจริงครับ ไม่ได้โกหกอ้าว skill นี่ตะนูนกไฟ กระสุนรั่วนี่เอาไปกินซะกระสุนกระสุนศูนย์ศูนย์ศูนย์ กระสุน317นี่เอาแล้วมันฟันกันตัวเองทำไมวะ โง่ตาวะเนี่ย ก็ตอนนี้ผมไม่ได้ยินเสียง ครับ เดี๋ยว ตาภาษาใต้โอ้โนโนโนบีบีบีไม่ต้ามาไม่ต้ามาไม่ต้าเร่งร้อนนี่ตาภาษาใต้นะครับเมื่อกี้ก็เป็นจริงครับ อย่าลืมนะครับคนใต้อย่าลืมกด subscribe ของผมด้วยครับผมมีเกมมิ่งมันต้องกดนะครับ ไม่ต้องดูด้วย
ไอเหี้ย
สวัสดีครับก็มีคำหยาบที่มันระคายหูด้วยนะครับบางครั้ง โอ้ย
ไอเหี้ย
แมวก็ได้ What the แมว What the cat โอ้โหนี่เดี๋ยวล้มนี่ตบตีเดียวล้มอุ้ยบอสมาบอสมาเนี่ย โอ้โหแม่งบอสโอ้โหบอสระดับสีฟ้าบอสระดับสีฟ้า โอ้ level up แล้วโว้ยเย้แก โอ้โหได้เงินมาด้วยของขวัญกลับ
คุณครับ
ครับ
ระวังนะผมอัดคลิปอยู่ครับ
แล้วคุณมาอัดคลิปด้วยในตอนที่คุยกับผมทำไมครับผม
นะครับผมอัดคลิป
อย่าดังครับ อย่าเป็นคนดังที่อยู่ในโรงเรียนครับ คนซามูไรลองเล่นดู ลองเล่นก่อน เปลี่ยน skin ฮีโร่เพื่อเอาชัยชนะ เปลี่ยนหรือว่าเรียก เขียนผิด โอ้โหซามูไรโอ้โหดับสายฟ้า โอ้โหวันไม่วัน2-3 นาทีตายแล้ว โอ้โห โอ้โห นี่ อายุเอาไป
คุณลงไปกินกัน
อะไรนะครับ ฮัลโหล
เออ
จะได้ยินผมไหมครับ
ไม่ก้าวมันนะ กิม
ครับ
กิมทำไมมันไม่เสียงจุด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 
ผมพูดเองครับหรือว่าเสียงเกมของผมครับอย่าพูดใต้ได้ไหมครับคนดูก็ไม่เข้าใจครับ โอ้ดัน
กิม
โอ้ยเกมแหลกเลยครับผมคุณผู้ชม นี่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 
โม้ครับกิมโม้ครับ
นี่ยิงแล้วครับยิงเป็นปืนกลเลยครับสาดไป เจอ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 ผมเชื่อนะครับคนจริงยิงธนูแบบนี้ไม่ได้โอ้โหโดนลูกไฟปุ๊บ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 โอ้เข้าไปโอเคโอเค นี่นี่นี่เอาแล้วมาตีหลังกัน ตีหลังทำเพื่อ ได้เรื่องตีหลังเนี่ยโอ้โหย เรื่อง โอ้โหโดนรุมยิง โดนปืนใหญ่รุมยิง โอ้ยนานแล้วไม่ได้ใช้ skill นานนี่ พัง นี่ โอ้หวานพลังอนุภาพ ว้ายมั่งเอ้ย เฮีย นี่ ตายสนิทโอ้ยโดนปืนใหญ่นะ บอสมาอุ้ย เกือบตายยังก็ต้องเก็บกวาดบอสตอนนั้นตัวเล็กมันไม่ตาย ฟันฟันฟัน ตายซะเอ้ย ตายสักที กว่าจะตายแม่งเกือบหนึ่งศตวรรษ เก็บเงินเก็บ แม่งเงินไม่ขึ้นอ่ะทำไมวะตาย ก็คลิปนี้อาจจะอัดไม่นานเกินไปครับประมาณ4 ชั่วโมง5 ชั่วโมงครับ คุณปีครับ
ครับ
ได้ยินที่ผมพูดไหมครับ
แม่รักที่ออก
ได้ยินไหมครับที่ผมพูดครับ
มันลงอัดคลิปลงยูทูบยังโอ้
ได้ยินที่ผมพูดไหมครับคุณบีเกมมิ่งครับ ได้ยินไหมครับ
ได้ยิน เนี่ยตายมาออกอะไรนะ
ได้ยินไหมครับที่ผมพูดเนี่ย
ได้ยินอ๋อคลิปนี้ยึดใต้คลิปเลยพอ
ได้ยินไหมครับที่ผมพูด
เห็นยึดใต้คลิปป่ะ
ก็ได้ครับก็ต้องขอลากันไปแค่นี้ก่อนครับต่างกลางสมรภูมิรบโอ้ยเกือบจะตายแล้วครับก็แค่นี้ก่อนนะครับและอย่าลืมกด subscribe และกดไลค์ด้วยครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้าจุ๊บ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 อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ